ข่าวบันเทิงวันนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระแสของละครสุภาพบุรุษจุฑาเทพค่ะ ที่เมื่อวานนี้ก็มีการถ่ายทำฉากปิดกล้องกันไปแล้วนะคะ ซึ่งก็มีฉากสำคัญที่คุณชายพุทธิพัฒน์หรือว่าเจมส์จิรายุค่ะ ต้องประกบปากกับนางเอกเบลล่ารานีค่ะ ทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ง่ายเลยทีเดียว ที่ว่าไม่ง่ายนะคะ ก็เพราะว่าเป็นฉากจูบครั้งแรกของเบลล่าค่ะ แถมยังมีอุปสรรคบางอย่างอีกด้วย กว่าจะได้ภาพสวยงามถูกใจผู้กำกับ ก็เลยต้องถ่ายกันถึง 4 เทค อุปสรรคที่ว่านั้นคืออะไรไปฟังเบลล่ากันเลยค่ะ
เออเล่นหลายเทคด้วย
เฮ้ยใจเย็นเพราะใครบอกไปเลย
เพราะใครอ่ะ
ไม่ใช่ เพราะใคร
มีแฟตบ้างมีเหงื่อบ้างอย่างเงี้ยเหงื่อแตกจนแบบต้องเอาใหม่อะค่ะ
ไม่ได้จงใจครับเหงื่อมันแตกเอง
นักแสดงแห่งชาติค่ะเพราะเราทำงานกันแบบไม่มีวันหยุดเลยแล้วก็เออหามรุ่งหามค่ำถ้ามีแบบวันหยุดแห่งชาติเป็นวันนักแสดงอย่างเงี้ยน่าจะแบบ work สำหรับพวกเรา
แต่ละคนนี่มีเหตุผลดีๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ เอาเป็นว่าถึงจะยังไม่มีวันสำหรับในหลาย ๆ อาชีพ แต่ทีมข่าวบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคนทำงานทุกอาชีพก็แล้วกันค่ะ ทีมข่าวบันเทิง matichon tv รายงาน